ทราบกันไหมครับว่า เวลานี้แนวคิดของ Thailand 4.0 นับเป็นโมเดลการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในยุคนี้ ถือเป็นก้าวใหญ่ก้าวสำคัญของประเทศไทย โดย Thailand 4.0 เป็นความมุ่งมั่นของนายกรัฐมนตรี ที่ต้องการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่ Value Based Economy หรือเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ได้ยิน 4.0 4.0 มาก็หลายครั้ง อ้าว แล้วทำไมต้องอยากเป็น 4.0 กันด้วยล่ะ ที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรกันนะ ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับ Thailand 1.0 ก็คือยุคของเกษตรกรรม นำผลผลิตจากพืชสวนไร่นาและปศุสัตว์ไปขาย สร้างรายได้เพื่อยังชีพ Thailand 2.0 เข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมเบา เริ่มมีเครื่องมือเข้ามาช่วย เราผลิตสินค้า กระเป๋า เครื่องประดับเป็นต้น ประเทศเริ่มมีศักยภาพมากขึ้น Thailand 3.0 ซึ่งเป็นยุคปัจจุบัน เป็นยุคอุตสาหกรรมหนัก เราผลิตรถยนต์ เหล็กกล้า ปูนซีเมนต์ เป็นต้น โดยใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศเพื่อเน้นการส่งออก ด้วยความที่เราไม่ใช่เจ้าของเทคโนโลยี เลยต้องพึ่งการลงทุนกับต่างประเทศทำให้ติดกับดัก รากฐานประเทศเราไม่แข็งแรง และไม่สามารถพัฒนาประเทศให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นได้ ซ้ำยังเกิดความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ระหว่างคนรวยและคนจนที่จะมากขึ้นทุกวัน ไหนจะเรื่องสิ่งแวดล้อมที่จะตามมาอีก ซึ่ง Thailand 4.0 สามารถพัฒนาประเทศให้หลุดพ้นกับดักดังกล่าว ด้วยแนวคิดหลักคือ เปลี่ยนจากการผลิตสินค้าโภคภัณฑ์ไปสู่สินค้าเชิงนวัตกรรม เปลี่ยนจากการขับเคลื่อนประเทศด้วยภาคอุตสาหกรรม ไปสู่การขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรม และเปลี่ยนจากการเน้นภาคการผลิตสินค้า ไปสู่การเน้นภาคบริการมากขึ้น แล้วการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือกนอ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ต้องปรับตัวอย่างไร เพื่อรองรับแนวคิดนี้ รูปแบบของนิคมอุตสาหกรรมจะเป็นอย่างไร โรงงานในนิคมเองต้องปรับตัวสู่ Industry 4.0 เพื่อผลักดันการเป็น Smart Factory ซึ่งเป็นยุคที่บูรณาการการผลิตสินค้า และบริการด้วยการเชื่อมต่อเครือข่าย ในรูปแบบ The Internet of Things หรือ IoT อย่างไร ผมมีข้อเสนอดังนี้ครับ หากผมจะแบ่งเป็น 5 มุมมองในการปรับตัวของกนอ จะประกอบด้วย 1. ผลิตภัณฑ์ 2. ระบบสาธารณูปโภค 3. ระบบอนุมัติอนุญาต 4. ระบบการกำกับดูแล และ 5. ระบบการบริหารจัดการครับ ซึ่งแต่ละมุมมองจะต้องมีการปรับตัวดังนี้ ผลิตภัณฑ์ หมายถึงรูปแบบทางกายภาพของนิคมอุตสาหกรรม มีการเปลี่ยนรูปแบบนิคม จากแนวราบเป็นแนวดิ่ง รวมถึงมีการเชื่อมโยงในแต่ละคลัสเตอร์ ที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายในอนาคต ด้วยระบบโลจิสติกที่เหมาะสม เกิดเป็น Metropolis Industrial Estate จากนั้นระบบสาธารณูปโภคทั้ง 11 ระบบในแต่ละนิคม เมื่อก้าวเข้าสู่ Thailand 4.0 และ Industry 4.0 อะไรจะเปลี่ยนไปอย่างไรกันบ้าง เราลองมาดูกันนะครับ ถนน จากเดิม สภาพการจราจรติดขัด ขาดระบบแนะนำเส้นทาง ทำให้การคมนาคมไม่เป็นระเบียบ สูญเสียพลังงานและก่อมลพิษ พัฒนาสู่ระบบจราจรแห่งอนาคต ที่มีการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นระบบ GPS นำทาง ระบบบริหารจัดการ Smart Traffic และ Smart Parking สามารถควบคุมด้วยระบบออนไลน์ มีระบบขนส่งมวลชน ซึ่งขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระบบระบายน้ำฝน และระบบป้องกันน้ำท่วม นิคมซึ่งเคยประสบปัญหาน้ำท่วม ปัญหานี้จะไม่เกิดอีกต่อไป ด้วยระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะที่รู้ทันปริมาณน้ำฝน มีผังแสดง และควบคุมจุดระบายน้ำ ระบบแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน กรณีน้ำท่วมฉับพลัน ระบบบำบัดน้ำเสีย ปัญหาน้ำทิ้งที่ไม่ผ่านการบำบัด หรือน้ำทิ้งที่ได้รับการบำบัดไม่ได้มาตรฐาน ส่งผลกระทบกับชุมชนและสิ่งแวดล้อม ปัญหาจะหมดไปด้วยระบบบำบัดน้ำเสียที่ได้มาตรฐาน ใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะในการควบคุม ดูแล และตรวจสอบคุณภาพน้ำ ระบบจัดการกากอุตสาหกรรม จากเดิมที่กากอุตสาหกรรมถูกนำออกไปจากนิคม ไปทิ้งที่ไหน ปริมาณเท่าใด ประเภทใดก็ไม่รู้ การจัดการเป็นระบบด้วยเทคโนโลยีในการติดตาม เพื่อให้รู้ปริมาณ ประเภทของกากอุตสาหกรรม และรายงานสถานะการกำจัด สามารถแจ้งเตือนหากมีสิ่งผิดปกติ ระบบติดตามและตรวจสอบมลพิษและคุณภาพสิ่งแวดล้อม จากเดิมที่ไม่เคยมีการแจ้งผลแบบเรียลไทม์ ต่อไปจะมีการติดตั้งเครื่องตรวจวัดครอบคลุมพื้นที่ สามารถวัดค่าได้ทั้งอากาศ น้ำ เสียง กลิ่นอย่างแม่นยำ และเชื่อมต่อข้อมูลสู่ระบบบริหารจัดการกลางแบบเรียลไทม์ สามารถแจ้งเตือน สั่งการ หรือควบคุมแหล่งกำเนิดเมื่อปล่อยมลพิษเกินระดับปกติ โดยทุกระบบที่กล่าวมา สามารถเชื่อมโยงข้อมูลทั้งระดับโรงงาน ระดับนิคมอุตสาหกรรม และระดับประเทศผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เมื่อแต่ละนิคมยกระดับบริการสาธารณูปโภคแล้ว ระบบอนุมัติอนุญาต ระบบการกำกับดูแล และระบบบริหารจัดการต้องมีการพัฒนาขึ้นด้วย เช่น ระบบอนุมัติอนุญาตต้องมีการดำเนินการผ่านแพลตฟอร์มเทคโนโลยีกลาง ที่สามารถลดความซ้ำซ้อนของขั้นตอน และเชื่อมโยงข้อมูลแบบ automation เข้ากับระบบศูนย์กลางบริการธุรกิจ Biz Portal ของหน่วยงานภาครัฐ ระบบการบริหารจัดการสำนักงาน กนอ. ใช้ประโยชน์จาก Big Data Analytics เพื่อสอดรับกับระบบ Online Monitoring ที่มีการติดตามและกำกับดูแลทั้งระบบสาธารณูปโภคแบบเรียลไทม์ โดยพลิกโฉมการบริหารจัดการสำนักงาน กนอ. ให้เชื่อมโยงกับหน่วยงานและผู้มีส่วนได้เสียที่สำคัญได้ครบถ้วน โดยโครงสร้างพื้นฐานด้านระบบ ICT ต้องสามารถเชื่อมโยงระหว่างโรงงานภายในนิคม ผ่านโครงข่ายระบบสื่อสารความเร็วสูง รวบรวม และส่งข้อมูลด้วย IoT มี Data Security Center ที่ได้มาตรฐาน และประมวลผลข้อมูลผ่านคลาวด์ซึ่งเชื่อมโยงระหว่างนิคมทั้งหมดและสำนักงานใหญ่ และยังเชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐอื่น ๆ เช่น กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งประชาชนและชุมชนสามารถเข้าถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ได้อีกด้วย ส่วนบุคลากรของกนอ ก็ต้องมีความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ยุค 4.0 เช่นกันนะครับ โดยต้องกระตือรือร้น พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ทำงานเป็นทีม เพื่อมุ่งเน้นให้การปฏิบัติงานสัมฤทธิ์ผล พัฒนาทักษะความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ในเชิง Data Analytics และสามารถคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้น ตลอดจนเสนอแนะแผนงานในการจัดการที่เหมาะสม จะเห็นว่าการปรับตัวเข้าสู่กนอ 4.0 มีหลายประเด็นที่ต้องดำเนินการนะครับ อย่างไรก็ตาม กนอ สามารถดำเนินการในแต่ละประเด็นเพื่อให้สอดคล้องกับแผนวิสาหกิจขององค์กร โดยอย่างน้อยในปี 2565 เราอยากเห็นกนอ เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม Innovation Driven Organization โดยมีโครงข่ายสื่อสารที่เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างนิคมกับ IoT อย่างสมบูรณ์ และเชื่อมโยงข้อมูลกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ Data Analytics เพื่อนวัตกรรมการให้บริการและบริหารจัดการ ซึ่งการดำเนินการให้ถึงเป้าหมายดังกล่าว สามารถแบ่งเป็น 4 ระยะดังนี้ครับ ผมเชื่อนะครับว่าถ้าทุกส่วนมีความร่วมมือ ร่วมใจ มีการกำหนดแผนงานอย่างเป็นรูปธรรม และติดตามแผนงานอย่างต่อเนื่อง กนอ จะสามารถบรรลุถึงเป้าหมาย กนอ 4.0 ได้อย่างแน่นอน สอดรับกับวิสัยทัศน์ขององค์กรที่ว่า เป็นองค์กรนำสร้างเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ สู่เศรษฐกิจอนาคต โดยเป็นองค์กรหลักเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทย สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนนะครับ ผมพร้อมแล้ว และพวกคุณล่ะ พร้อมจะไปสู่กนอ 4.0 กันหรือยังครับ